ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ก็อยู่กับ ช่อง VAIRAI TV นะครับผมเพราะวันนี้บอกได้เลยว่าผมเนี่ย จะมาเล่นเกมหนอนนะทุกคนแบบ เล่นเกมหนอนเลยละกันนะครับผม แบบให้น้องๆดูละกัน ผมจะมาเล่นเกมหนอนนะน้องๆผมชื่อ IUK999VS นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้คนมันดูนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ ไปชมคลิปพร้อมกันเลย ไปเลย let's เข้าเกมมาทุกคน เข้าเกมมาแล้ว มันไม่ได้ยินเสียงเกมนี้เป็นไรก็ไม่รู้ทุกคน ผมจะเล่นแบบให้เด็กมันดูหน่อยละกันอะไรประมาณนี้นะทุกคน แต่หนึ่ง วิธีฆ่าคนง่ายๆเลยทุกคน จะลองฆ่าเด็กกระโปงตายละตัวนึง ง่ายๆอ่ะ เกมเนี้ยแม่น อะไรก็ไม่รู้เกมอะไรก็ไม่รู้แม่นโคตรง่ายจริงๆบางทีแบบโคตรง่ายอะทุกคน เมื่อก่อนเนี่ยผมเล่นเกม Free Fire นะ ตอนนี้ไม่เล่นแล้วนะ ไม่รู้เรื่องอะไรก็ไม่รู้ Free Fire ผมเล่นกากไงใช่ไม่รู้ ไม่อยากเล่น Free Fire ก็แบบมันกระจอกเกินบางทีน้องๆ ผมเล่นอยู่นะดูในคลิปเต็มผมได้ ผมเล่นไม่ กี่2 ปีมั่งหรือว่า3 ปีจะไม่ได้วะ ประมาณ2 ปีกว่าๆเนาะ เล่นเกมนั้นน่ะ ก็บอกได้เลยว่า แม่งแบบเล่นสนุกอยู่ดี สนุกอยู่ดีแต่ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงจะเลิกเล่นน่ะ มันไม่ชอบไม่รู้นะทุกคนผมไม่ได้อะ โอ้ใครที่แบบว่า อยากจะดูหน้าของผมเนี่ยก็ดูได้นะครับคอมเมนต์ลิงก์ด้านล่างเลยครับคอมเมนต์ด้านล่างคลิปปล่อยนะครับผมว่า ฮัลโหลดูหน้าหน่อยนะครับผมคอมเมนต์แบบนั้นเลยเดี๋ยวผมจะเปิดหน้าให้ น้องๆดูกันนะครับเดี๋ยวผม เรามาเล่นเกมนอนต่อนะ พูดไปก็แบบนั้นแหละอยากเจอตัวใหญ่จริงๆอ่ะไม่มีเลย เอาแต่แล้วโหลวะทุกคนโอ้เป็นไรวะ ไม่เจอตัวแบบมันอยากโดนจริงๆอ่ะบางทีก็แบบอยากโดนมาแล้วตัวนึงไอ้ลูกน้อยไอ้เชี่ยวกลัวกูตายป่ะ ผมไม่ตายง่ายหรอก ผมจะมาทำภารกิจ เกมหนอน 10,000 คะแนนด้วยไม่ฆ่าคนสักคนเลยนะครับ รอบเมื่อกี้คน ขาหนอนตัวหนึ่งเนี่ยไม่เกี่ยวนะ อันนั้นไม่เกี่ยว ขอแค่รอบนี้แค่นั้นแหละผมจะเล่นแบบนี้แหละ ให้ถึง 10,000 คะแนนนะครับผม ก็ ประมาณนั้นนะ ขอใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับทุกคน ขอคนละ1ไลค์นะ ผมพยายามเลยนะเพื่อทุกคนนะเนี่ย เพื่อทุกคนนะเนี่ย ทุกคนมีตัวยาว ตัวนี้ก็ยาวอยู่นะ จัดให้เลยละกัน เพื่อน้องๆเลยละกัน อ้อมเลยละกัน เอาแตกเลยละกัน สวย ขอ แค่นี้ง่ายๆ ไม่อยากสักเท่าไหร่เนาะ ใครอยากจะเล่นก็เล่นได้นะครับไม่ง่ายเลยนะครับผม เกมหนอนผมจำชื่อไม่ได้ เกมอะไรนะ จำไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวก็ ลองดูนะ ใครอยากดาวน์โหลดเล่นก็เล่นได้นะครับเล่นกับผมเลยนะครับผม ทำภารกิจฆ่าคนนั่นแหละพูดผิดเมื่อกี้ฆ่าคนแต่ ถึง 100,000 อะไรนะ โอ้โห 100,000เลยเหรอ 100,000 คะแนนเลยเหรอทุกคน 100,000 ก็ 100,000 ไปเลย ผมทำเพื่อทุกคน ผมทำเพื่อทุกคนผมยังไม่ได้นอนเลยทุกคน เอ้ยตกใจนึกว่าคนแบบเอ้า มันกระตุกเชี่ยอะไรวะ ถ้าแบบผมนี่อันนี้โทรศัพท์เก่าที่ผมทำ YouTube Free Fire อะ YouTube คลิปแรกอะ ถ้าผมมีเงินผมก็จะเก็บ นะพยายาม เก็บแล้วก็ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วก็จะทำ YouTube เกี่ยวกับ Free Fire อะไรประมาณนั้นนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ด้วย ก็คนละ1ไลค์ฮะ โอ้กระตุกอะไรของมันวันนี้ กระตุกยัง อะไรอ่ะ โอ้ทุกคนเน็ตมันช้าหรือไงอะเนี่ย เอา โอ้ ไม่ได้เลยไม่ไหวเลย โอ้ จบเลย กูตาย โอ้โหมาอ้อมเอา แตกใช่เหรอวะ ไอ้นั่นน้องผมนะ น้องของผมนะ เนี่ย เมื่อกี้แบบมันเน็ตช้าทุกคน โทษทีละกัน ใครอยากจะเล่นก็เล่นได้นะครับทุกคนเอาเริ่มอีกแล้ว มันแสงแล้วเนี่ยจะทันไหมเนี่ยโอ้ตัวตายอ่ะ ตัวใหญ่ตายโอ้ลาเกิลเอ้า พอสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนก่อนนะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะไป let's go.